ทริปนี้คุณมณีกับนิวจะพาไปเที่ยวปัว ปัวเป็นอำเภอเล็กๆที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ ที่นี่มีที่เที่ยวให้นุงนีไก่ทองป่วนเยอะเลย มีทั้งไร่นา มีทั้งวัดสวยๆ มีธรรมชาติ แล้วก็มีถนนคนเดินด้วย คุณมณีเดินจนตัวมอมเลยล่ะค่ะ จากฟาร์มเห็ดอะเดินมาประมาณสัก10 นาที หรือประมาณ500 เมตรอะค่ะ ก็จะถึงวังศิลาแลงแล้ว วังศิลาแลงเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเหมือนเป็นแกรนด์แคนยอนของเมืองปัว ซึ่งมันสวยมากแล้วก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปประมาณ 400-500 เมตร ซึ่งมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เดิน100 เมตรก็เหนื่อย <laughs> มันก็ดูเหมือนเดินปกติใช่ป่ะ แต่ตอนนี้นิวแบกก้อน 5 กิโลบวกกระเป๋าอีกกิโลกว่า นิวก็เลยจะเหนื่อยคนอื่นนิดนึง ของอย่างเงี้ยถ้าไม่รักกันจริงทำไม่ได้นะนี่นิวพูดเลย คุณมณีชอบไหม ซึ่งจริงๆแล้วค่ะนิวสามารถปล่อยให้คุณมณีเดินคู่ไปกับนิวได้ ตามทางนะแต่ว่า คุณมณีก็จะชอบแวะ เล็มหญ้าแวะชมวิวเยอะก็จะใช้เวลานานนิดนึง แล้วก็เท้าจะเลอะด้วยก็เลยไม่เอาดีกว่า แต่ว่าก็ต้องเดินระวังกันนิดนึงนะคะเพราะบางจุดชันจริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายมากคือถ้าทรงตัวดีนี่โอเคแต่ของนิวอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่านิวแบกคุณมณีมาด้วย ก็นิวกลัว ตัวเองหล่นนะไม่เป็นไรแต่ว่านิวกลัวพอนิวล้มแล้วคุณมณีล้มไปด้วยเขาจะเจ็บ พอเขาเจ็บแล้วนิวก็จะเสียใจ วังศิลาแลงอาจจะเป็นลำน้ำไหลผ่านซอกหินก็เป็นธรรมดาที่แมวอย่างนุงนีจะต้องตื่นเต้นกับเสียงน้ำซุบซ่าซุบซ่าแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเรื่องปีนเขากับเดินป่านะนุงนีเขาสู้ตายเลยนี่จะเดินฉับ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 แล้วก็ชิลมากนี่ถ้านุงนีไม่แวะกินหญ้านะทีมงานเดินตามไม่ทันหรอก ก็ถือว่า นิวแบกมณีมาตั้งนานค่ะมณีเดินเองเร็วกว่าไปลูก นั่นไงเห็นไหม เนี่ยแวะกินหญ้าตลอดทางเลยนี่ขนาดนิวอุ้มขึ้นมาแล้วนะเนี่ย นิวครับนี่มันแมวหรือว่าหมาแพนดี้โอ๊ยหมีแพนด้ากันแน่เนี่ย ติดตามเพจพี่ ขอบคุณค่ะ เจอแฟนเพจเฉยเลยค่ะเดี๋ยวอยู่ด้านหน้าเอา พิซซ่าค่ะ แล้วก็ซุปครีมเห็ด ค่ะอย่างละที่ ที่นี่มีเห็ดสารพัดเห็ดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มา test พิซซ่านิวเป็นคนชอบกินพิซซ่ามากด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปหามุมนั่งกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเก็บภาพทั้งหมดไปให้ดูเลย อีกหนึ่งที่เที่ยวในอำเภอ ปัวนะคะจังหวัดน่านต้องมาที่นี่ด้วยโอเคไปรอพิซซ่าไปเก็บภาพ น้อง น้องทุกคนเห็นน้องไหม น้องแมวสีขาวเหมือนคุณมณีเลย แต่ว่าน่าจะเป็นตัวผู้ ตาเด้ เต้าหู้อายุขวบกว่าแล้วเป็นตัวผู้แล้วแบบว่าพลังเยอะแล้วก็ดูเหมือนแบบอยากจะกระโดดมาตรงนี้แต่ว่าต้องป้องกันไว้ก่อนส่วนคุณมณีก็นิ่งๆดูแบบว่าเต้าหู้เป็นไรอ่ะเต้าหู้เงี้ยวทำไมอ่ะอย่างนี้ แล้วเต้าหู้อ่ะเห็นคุณมณีอ่ะไปพักที่ผาล้อมดาว แล้วก็เลยวันนี้เต้าหู้บุ๊กที่ผาล้อมดาวด้วย เพราะว่าจะไปดูดาวแล้วก็รู้ว่าแมวพักได้ บังเอิญมากเลยเงี้ยวโอ้ยโอ้ยอ่อยเหรอเฮ้ยคุณมณีผู้ชายอ่อยแล้วเธอยังไม่รู้สึกอะไรอีกเหรอจ๊ะเธอ เลี้ยงเด็กไหมนี่ น้องอายุโอ้โห ผมอยากออกทีวีครับผมอยากออกทีวีครับถ่ายผมเป็นพระเอกได้ไหมครับ
จะตกเก้าอี้แล้วล่ะ
นิวครับปลาอะไรเอ่ยสุภาพ ก็ปลาคาร์ฟไงครับ นิวพานุ้งนีกับไอ้ทองไปดูปลาคาร์ฟกันภาพที่นิวคิดในหัวนะคือมินีจะต้องแบบอู้วู้ว้าวแต่ภาพที่ได้ก็คือนุ้งนีกลัวฝูงปลาคาร์ฟโหเสียสัญชาติแมวหมดนี่เอ้ย ถ้ามาปัวเราต้องไม่ลืมเลยที่จะมาที่ร้าน อะไรวะ <laughs> ร้านกาแฟบ้านไทยลื้อนะคะร้านกาแฟบ้านไทยลื้อเนี่ยคือมันเป็นร้านกาแฟแล้วก็ติดกับทุ่งเป็นทุ่งนาถ้าเกิดเรามาในฤดูที่ข้าวอะค่ะฤดูที่ต้นข้าวมันสวยมันจะเป็นเขียวสวยมากเลยและที่เนี่ยจุดเด่นก็คือมีการทอผ้าด้วยก็เป็นผ้าสมัยไทยลื้อเขาเรียกว่าลายไทยลื้อนะคะที่นี่นะคุณมณีกับไอ้ทองชอบมากเพราะได้วิ่งเล่นในที่กว้างเลยแล้วก็มีทางเดินไม้ไผ่มีสะพานไม้โหเห็นแล้วมีความสุขจังเลยอะ แล้วนอกจากกาแฟแล้วที่นี่นะนิวยังได้ฝึกทอผ้ากับคุณยายด้วยล่ะ ตอนนี้เราแวะมาเดินที่ถนนคนเดินนะคะของตรงอำเภอปัวเดี๋ยวเราไปกินทีละร้านทีละร้านทีละร้านกันเลยดีกว่าเดี๋ยวซื้อกินตลอดทางนี่กดตังค์กันยังเนี่ย ป๊าดโช คนที่นี่จำนุงนีได้เยอะเลยค่ะนิวเดินซื้อของไปนิวก็ปลื้มไป
อันนี้ที่ว่าชอบเที่ยวอ่ะไปเที่ยวไปด้วยเขากดไลค์เพจตัวเองอยู่
พอนิวซื้อของเสร็จนิวก็จะถือไปนั่งกินตรงขันโตกตรงนี้จะมีดนตรีสดเล่นให้ฟังด้วยก็นั่งฟังกันไปเพลินๆเนาะส่วนนุงนีเขาไปนั่งล่อเป้าสวยๆกะให้คนเข้ามาคุยแต่หน้าแบบนี้มันเรียกแขกหรือไล่แขกคะนุงนี นี้ ประมาณ 7 โมงเช้านะคะก็เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ในอำเภอปัวก็เลยตื่นเช้ามาเดี๋ยวจะไปวัดภูเก็ตซึ่งที่พักนิวอ่ะพักอยู่ใกล้ๆวัดภูเก็ตด้วยนิวจะบอกว่าที่พักนิวอ่ะคือเป็นถนนที่เส้นเดียวเที่ยวได้ตรงช่วงปัวที่เป็นสถานที่เที่ยวได้เกือบหมดเลยคือวันเดียวก็เที่ยวหมด แล้ววิวตรงนี้ที่นิวพักอ่ะมันจะเป็นไร่นาก่อนที่มันจะเป็น ไอ้ปลูกข้าวโพดกับดอกไม้ก็จะเป็นนาแล้วก็จะมีเกวียนมีธารน้ำไหลจะคล้ายๆแบบ feel ญี่ปุ่นเลยนะแต่เป็นญี่ปุ่นเวอร์ชันไทย วัดภูเก็ตมันไม่ได้อยู่ภูเก็ตนะมันอยู่ที่น่านนี่แหละแต่คำว่าภูที่หมายถึงภูเขา เก็ตหมายถึงอะไร search มาแล้วลืมเดี๋ยวไปใส่ข้อมูลให้ใหม่ ไป search มาเรียบร้อยแล้วคำว่าเกตจะมาจากที่ตั้งของวัดที่อยู่บนพื้นที่บ้านเกตก็เลยเป็นที่มาของคำว่าวัดภูเก็ตที่วัดนี้สวยมากๆเลยแล้วก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวสำคัญจุดหนึ่งของอำเภอปัวเลย ถ้าหลวงพี่ถามว่ามาทำอะไรก็บอกว่าเอาแมวมาปล่อย
นิวพาคุณมณีไปไหว้พระขอพร แต่ดูเหมือนว่านุงนีจะตั้งใจมากเลย คุณว่านุงนีจะอธิษฐานว่าอะไรนะ
เฮ้ยสวยจังเลย วิวสวยมากเลยหลังวัด
แล้วด้านล่างของวัดนะก็จะเป็นชุมชนบ้านเกตที่เราสามารถจะเดินไปซึมซับวิถีชีวิตของชาวบ้านได้ด้วย
อยากกินไข่ลวกกับโอวัลตินอ่ะ โอวัลตินไข่ลวกมีขายไหมคะแถวนี้
เออเดี๋ยวลองไปถามที่ร้านกาแฟดูฮะน้ำหวานค่ะเอีย
น้องหวาน
อำเภอปัวมีอะไรมากกว่าที่นิวคิดไว้เยอะเลยอะทั้งสวยทั้งมีเสน่ห์ผู้คนก็น่ารักด้วยนะ แนะนำว่าต้องมานะคะ อย่าขับรถผ่าน ส่วนคุณมณีกับไอ้ทองอะเหรอ ไม่ต้องพูดถึง ไปไหนไปด้วยไม่ช่วยสักกะบาทอยู่แล้ว
พร้อมไหม ทองลูก มาปล่อยไว้นี่แหละมาทุกคน ทอง ทอง